ท่านวิโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไปก็สดับปกิณกะคำแนะนำ คำว่าปกิณกะหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะว่าหลักฐานใหญ่เราแนะนำกันมาแล้ว วันนี้ฟังเรื่องของท่านชฎิลทั้งสาม เป็นว่าประวัติของท่านน่าคิด โดยองค์สมเด็จพระธรรมสามิทรงตรัส ว่าดูเหมือนว่าท่านจะไม่ทำอะไรมากนัก <coughs> สังเกตจริยาของท่านให้ดี ว่าในสมัยสมเด็จพระชินสีห์พระองค์นั้นทรงตรัสขึ้น เมื่อท่านพี่เป็นพระพุทธเจ้า พี่รองลงมาเป็นอัครสาวก แล้วก็พี่รองลงมาเป็นมหาสาวก ตัวท่านเองทั้งหมดในสมัยนั้นแทนที่จะได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เพราะว่ามีเวลาปฏิบัติน้อย แต่ฟังให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเวลาปฏิบัติน้อยท่านต้องช่วยพ่อรบทัพจับศึก ต้องช่วยพ่อปกครองประเทศ เรื่องการครองประเทศนี่เป็นเรื่องหนักมาก เพราะอะไรเพราะต้องทำกรรมทั้งสองอย่างร่วมกัน คือกรรมที่เป็นอกุศลและก็กรรมที่เป็นกุศล กรรมที่เป็นกุศลบางอย่างก็จะต้องทำกรรมที่เป็นอกุศลร่วม ตัวอย่างที่จะเห็นว่าเราต้องการให้บรรดาปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในการปกครองมีความสุข ก็ต้องออกกฎหมายลงโทษลงทัณฑ์กับคนที่ทำความชั่ว และเขาเหล่านั้นมีโทษถึงที่สุดจะต้องสั่งประหารชีวิต การทำอย่างนี้จะถือว่าเป็นบุญไม่ได้ ก็ต้องถือว่าเป็นบาป เป็นกรรมที่เป็นอกุศลแต่ว่าเจตนาจริงๆของนักปกครองทั้งหมดไม่มีความไม่เคยมีเรื่อง ผิดพ้องหมองใจขัดเคืองกันมาเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าจิตดวงนั้นทำเพื่อมหากุศลอย่างเดียว แต่บางทีท่านหลายจะถามว่าก็เมื่อทำเพื่อความสุขของคนส่วนรวมแล้วทำไมจึงจะเรียกว่าเป็นบาป เรื่องนี้ก็ต้องย้อนถอยหลังไปหาเรื่องของท่าน อะไรล่ะ ผมก็นึกเตชะสุเนมะเตมีใบ ท่านเตมีสมัยนั้นท่านเป็นเด็ก นั่งอยู่บนตักของพระราชบิดา เมื่อหมายเขานำคนเข้ามา แล้วกราบทูลว่าคนนี้มีโทษหนักทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง พระราชบิดาก็สั่งประหารชีวิต เมื่อพระเตมีนั่งอยู่บนตักพระราชบิดาระลึกชาติได้ ว่าสมัยก่อนนี้เราก็เป็นพระราชาอย่างพ่อ เคยสั่งประหารชีวิตคนมาแล้วเมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเกิดในนรกสิ้นกาลนาน ต่อไปเราไม่ต้องการจะเป็นพระราชาเพราะเกรงว่าจะต้องสั่งประหารชีวิตอีก นี่เป็นอันว่าถึงแม้ว่ากิจที่เราจะพึงทำที่เป็นกุศล หวังประโยชน์ของคนส่วนมากให้มีความสุข แต่ถ้าว่าเขาเหล่านั้น ก็จำจะต้องมีความทุกข์เพราะกรรมที่เป็นอกุศล นี่เรามานั่งดูกันว่าท่านทั้งสามพร้อมด้วยบริวาร 1,000 ต้องทำกรรมทั้งสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ทำไมท่านทั้งหลายเหล่านั้นจึงไม่ลงนรก เมื่อตายจากสภาพนั้นแล้วมีความสุขบนสวรรค์ถึง92 กัป การเกิดบนสวรรค์92 กัปนะขอบรรดาพวกท่านทั้งหลายอย่าวิตกกังวลไปเลย ว่าเขาจะมีความลำบากยากแค้น เนื้อแท้จริงๆเทวดามีความสุขต้องการทุกอย่างสำเร็จผล คำว่าทิพย์แปลว่าเล่นเล่น ทิพย์นี่เขาแปลว่าเล่น จะต้องการอะไรมันต้องการได้แบบเล่นเล่นคือไม่หนัก อย่างเราทำเล่นเล่นกินเล่นเล่นนอนเล่นเล่น จะทำอะไรก็แบบเล่นเล่นไม่ต้องใช้สมองหนักไม่ต้องใช้แรงงานหนักมันจะมีผลหรือไม่มีผลก็ช่างมัน มันจะได้มากได้น้อยก็ช่างมันจริยาแห่งคำว่าเล่นเล่นหมายถึงว่าการแห่งความเบาแห่งกิจการงาน นี้สำหรับเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์ก็ถือว่ามีร่างกายเล่นเล่น ร่างกายเล่นเล่นของเทวดาก็เพราะว่าเทวดาไม่รู้จักแก่ เทวดาไม่รู้จักป่วย เทวดาไม่รู้จักทุกขเวทนาใดๆทั้งหมดเพราะมันเป็นร่างกายเล่นๆไม่ใช่ร่างกายจริงๆ ไอ้ร่างกายจริงๆในความจริงเขาเล่นจริงๆของเขานะเขาเป็นทิพย์ มันก็เหมือนร่างกายเล่นๆเหมือนปั้นตุ๊กตาเล่นๆร่างกายเทวดาก็เหมือนกับร่างกายตุ๊กตา ตุ๊กตาไม่เคยร้อนไม่เคยหนาวไม่เคยหิวไม่เคยกระหายไม่เคยผอมไม่เคยอ้วน ไม่เคยแก่ไม่เคยเด็กกว่านั้นเพราะอะไรปั้นไว้เท่าไรก็มีสภาพเท่านั้น แต่ว่าตุ๊กตายังมีเก่ายังมีพัง ร่างกายของเทวดาไม่มีการทรุดโทรมไม่มีความลำบาก เมื่อเวลาที่เทวดาต้องการปรารถนาอะไรเทวดาก็ได้แบบเล่นๆพอนึกขึ้นมามันก็ปรากฏไม่มีอะไรหนัก เป็นอันว่าท่านทั้งหลายทั้งหมด 1,003 ท่าน ที่ไปเสวยทิพยสมบัติเป็นเทวดาถึง92 กัปนะอย่าคิดว่าท่านลำบากมีความสุขที่สุด ตอนนี้เราก็มานั่งพิจารณากัน ในเมื่อท่านจำจะต้องเป็นพระราชา เป็นอัครมหาเสนาบดีเป็นมหาอมาตย์ เพราะว่าจะต้องรับพระองค์ใหญ่ต้องเป็นพระราชา องค์รองลงมาก็เป็นมหาอุปราช องค์รองลงมาก็เป็นอัครมหาเสนาบดี สามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่หนักที่สุด รับภารกิจทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลจะพึงมี ในประเทศของตน ฉะนั้นกรรมที่พระองค์ทำจึงเป็นทั้งกุศลและอกุศล แล้วก็นั่งทบทวนกันดู ว่าที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัส ว่าท่านตายจากชาตินั้นแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดามาได้ยังไง ทำไมจึงไม่ลงนรกอย่างพระเตมีว่า ตอนนี้ท่านทั้งหลาย อย่าลืมว่าท่านทั้ง 1,300 องค์นั้นท่านปรารถนาความเป็นพระอรหันต์ เพราะเห็นพี่เป็นพระพุทธเจ้า คือเป็นอรหันต์องค์สำคัญ มีพี่ต่อมาพี่ต่อมาก็เป็นอรหันต์มีความสุข ท่านก็คิดว่าชาตินี้เราไม่มีโอกาสจะสละสมบัติมาบวชอย่างพระเจ้าพี่ทั้งสาม เราจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อความเป็นอรหันต์ต่อไปภายหน้า จึงได้สละตนออกจากกามคุณชั่วคราว3 เดือนนะครับ ไม่ได้มีโอกาสบวชมากเลยได้มีโอกาสทำบุญกัน3 เดือน ทุกท่านรักษาศีล10ก็คือบวชเณรนี่เอง ขณะที่บวชเณรก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าพี่ทรงสั่งสอน และในเวลาเดียวกัน ท่านก็ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ แล้วก็ให้ทานแก่คนที่เป็นบริวารของท่านและคนในวิหารทั้งหมด สิ้นเวลา3 เดือน เมื่อท่านมีเจตนาในการให้ทานมีเจตนารักษาศีลให้ความบริสุทธิ์ สิ้นเวลา3 เดือนท่านก็ต้องพ้นจากกิจนั้นมาบริหารประเทศ แต่ว่าน้ำใจของท่านติบรรดาท่านทั้งหลาย น้ำใจของท่านทั้งสามแล้วทั้ง1,300 ท่านนั่นแหละ ไม่ได้ปล่อยอารมณ์แห่งความดีให้ทิ้งไป เมื่อรักษาศีล10ในฐานะที่บวชอยู่กับองค์สมเด็จพระจอมไตรชั้นใดคือบทเณร สึกออกมาแล้วจิตก็ยังผูกพันในพระธรรมวินัย แล้วด้วยอำนาจผลทานที่ท่านให้เป็นปัจจัยท่านทั้งหมดนี้มีจิตเป็นอนุสติ อนุสติคือการตามถึงอยู่เสมอนึกถึงศีลที่ตนรักษา นึกถึงทานการให้นึกถึงธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสั่งสอน นึกถึงศีลท่านเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน นึกถึงทานเรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน นึกถึงธรรมคำสั่งสอนเรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงองค์สมเด็จพระพิชิตมารเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์ท่านหลายเรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน และเจตนาของทั้งสามท่านก็คิดว่าถ้าชาตินี้ไม่มีโอกาส ต่อไปชาติหน้าจะเพิ่งมีเพียงใดขอความสำเร็จอรหัตผลจงมีแก่เรา อย่างนี้จัดว่าเป็นอธิษฐานและบารมี เป็นการตั้งใจมั่น และในที่สุดเมื่อภัทรกัปนี้เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารลงทรงอุบัติขึ้นในโลก หมายความว่าท่านทั้งสาม กับพระพุทธเจ้าอายุไล่เลี่ยกัน เมื่อพระพุทธเจ้ามาเกิดท่านก็มาเกิด ต่อมาภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้บวชท่านก็บวช บวชจนกระทั่งเป็นคณาจารย์ใหญ่ในที่สุดทั้งสามท่านและพร้อมไปด้วยบริวาร ฟังอาทิตตปริยายสูตรจบเดียวก็สำเร็จอรหัตผล ที่ผมทำนำเรื่องนี้มาแทนที่ผมจะบอกว่านั่งหลับตาภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆ ผมไม่กล่าวอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นปกิณกะแนะนำกันเล็กๆน้อยๆ เมื่อท่านนั้นหลายได้รับสดับแล้ว ก็มาทบทวนถึงกำลังใจของท่านทั้งหลาย ว่าท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติตนอยู่ในเวลานี้เนี่ย ท่านมีจริยาอย่างใดคล้ายคลึงท่านชฎิลทั้งสามหรือเปล่า คือคล้ายคลึงในสมัยที่เป็นอดีตของท่าน ท่านชฎิลทั้งสามนั่นท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาและท่านผู้มีพระคุณ และขอท่านทั้งหลายก็มานั่งวัดอารมณ์ของท่าน ว่าท่านเองในเวลานี้ก็ดีในอดีตที่ผ่านมาก็ดี ท่านเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณหรือเป็นคนที่อกตัญญูไม่รู้คุณของบุคคลที่มีคุณ นั่งนึกถึงกำลังใจของตนเอง ว่าเคยคิดประทุษร้ายนินทาว่าร้ายบุคคลผู้มีคุณที่บิดามารดาหรือครูบาอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ที่คุณเคารพมีบ้างไหม ถ้าหากว่าเคยอกตัญญูมาเวลานั้นเวลานี้กำลังใจของเราถอนได้แล้วหรือยัง ถอนจากความเป็นคนอกตัญญูมาเป็นคนกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้ทรงความดี ที่มีคุณกับเรา นั่งวัดกำลังใจ แต่คนที่มีความดีในด้านความกตัญญูรู้คุณนี้และสนองตอบท่านด้วยความดีเสมอกัน สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่าเป็นคนดีในคติของพระองค์ ตามพระบาลีว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา บุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณ แล้วตอบสนองอุปการะความดีของท่านด้วยความดีตอบ ท่านกล่าวว่าคนประเภทนี้เราถือว่าเป็นคนดี นี่จุดหนึ่ง ที่ท่านจดินยสาทั้งสามจะมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ในชาติต่อมาและเป็นเทวดานานมีความสุข รายการที่สองท่านทั้งสามนั้นตั้งใจถวายทานแด่บรรดาภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ถ้าเวลานี้เราจะคิดว่าเราไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเสียแล้วนี่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้วนั่นก็ไม่ถูก คำว่าพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นธรรมกาย คำว่าธรรมกายหมายถึงว่ากายธรรมคือธรรมะได้แก่ความดีไม่ใช่รูปกาย ไม่ใช่ธรรมขันธ์เนื้อขันธ์ห้า ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พอออกจากครรภ์มารดาก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยไม่ต้องแสวงหาโมกขธรรม แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นต้องแสวงหาโมกขธรรมก่อน ทำจิตใจตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารจึงเป็นพระพุทธเจ้าได้ ดังนั้นเมื่อเวลาพระพุทธเจ้าจะนิพพานพระอานนท์มีความหนักใจ ว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงดับขันธ์เข้าสู่ทปรินิพพาน เรายังเป็นเสขาบุคคล ก็ยังต้องศึกษาต่อไปได้เพียงแค่พระโสดาบัน เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานเสร็จแล้วจะมีใครที่ไหนจะสอนเราให้ได้อรหัตผล เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบจึงได้เรียกมา และตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้นี่แหละจะเป็นศาสดาสอนเธอ เป็นนั้นว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้จะเป็นครูศาสดาของคำว่าครูคือเป็นพระองค์เอง เน้นเมื่อรูปกายของพระองค์หมดไปก็เหลือแต่ธรรมกายได้แก่ธรรมกลุ่มแห่งธรรม ธรรมกายธรรมกายว่าพวกคือพวกพระธรรมพระวินัย เป็นว่าถ้าท่านทั้งหลายคิดว่าเวลานี้ท่านไม่พบพระพุทธเจ้านั่นไม่จริง หากว่าท่านเป็นนักพุทธานุสติกรรมฐาน เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร คนที่มีพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยหมายความนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นึกถึงก็ต้องเคารพพระในพระองค์ด้วยการเคารพนี่เคารพในพระธรรมคำสั่งสอน คือปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงอนุมัติให้ปฏิบัติแนะนำให้ปฏิบัติ ละในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ละ อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านนั้นหลายได้พบพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นนั้นว่าถ้าว่าจะทำทานอย่างนั้นบ้างเวลานี้พระพุทธเจ้าไม่มี ไม่จริง เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้ายังมีตามพระพุทธฎีกาที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระธรรมวินัยนี่แหละจะเป็นศาสดาสอนเธอ พระพุทธเจ้าในบาลีเรียกว่าสัทธาคือศาสดาแปลว่าครู มีคำสอนทั้งหมดถ้าเรายังมีความเคารพก็ชื่อว่าเราเข้าถึงพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับท่านทั้งชฎิลทั้งสาม แล้วต่อมาท่านชฎิลทั้งสามได้เสียสละทรัพย์บริจาคทรัพย์ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ตลอดจนทั้งบริวารของตนที่ยังอยู่ ในขอบเขตขันธสีมา คือบริวารที่อยู่ในพระราชฐานของพระองค์ โดยให้นายเสมียนและขุนคลังเป็นคนจ่ายทรัพย์ สำหรับพวกท่านทั้งหลายการให้ทานอย่างนี้มีแล้วหรือยัง ท่านเป็นพระราชา เป็นกษัตริย์ท่านมีทรัพย์มาก เรามีทรัพย์น้อยท่านทำเต็มกำลังของท่านเราก็ทำเต็มกำลังของเรา ถ้าบุญน้อยหรือบุญมากมันอยู่ที่กำลังใจ ต่างคนต่างทำเต็มกำลังกันอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราก็เป็นผู้มีให้ทานเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ทางวัดของเราตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นทุรกันดาร งานนี้เป็นงานสาธารณประโยชน์ให้ทานไม่จำกัดเขตให้ทานไม่หวังผลในการตอบแทน ให้เพื่อตั้งใจให้เขามีความสุขจัดว่าเป็นปรมัตถทาน คำว่าปรมัตถทานในแปลว่าทานที่มีกำลังสูงอย่างยิ่งคือให้โดยเฉพาะไม่หวังผลกลับมาอีก เราให้เขาแล้วเขาจะยิ้มหรือเขาจะดีใจเขาจะด่าเราก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราให้โดยเจตนาบริสุทธิ์ นั่นเป็นยังไง คล้ายคลึงกับทานของท่านชฎิลทั้งสามไหม และนอกจากนั้นเราก็ยังให้ทานเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ที่เรียกว่าเป็นธรรมทาน ใครจะมาวัดเราใครจะมาถึงเมื่อไรก็ตามเราก็ให้ความสะดวกด้วยประการทั้งปวงต่างคนต่างให้กัน ต่างคนต่างช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นธรรมทาน ก็เป็นทานที่เต็มกำลังของเรา ในงานส่วนใดซึ่งเป็นกิจของสงฆ์เป็นส่วนสาธารณประโยชน์พวกเราไม่เคยรังเกียจ ทำกันทุกอย่างสายตัวเป็นเกลียวจะเหนื่อยยากไม่มีเคยปริปากบ่น กำลังธรรมทานประเภทนี้จัดว่าเป็นมหากุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับวัดวาอารามเป็นวิหารทาน เป็นอันว่าการถวายสังฆทานเราก็ถวายกันแล้ว การให้ทานเป็นส่วนสาธารณประโยชน์เวลานี้เรากำลังทำกัน ทำกันอย่างไม่คิดผลตอบแทนไม่เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยมันจะเหม็นมันจะอะไรก็ตามไอ้ประคมประเค็มนั้นมันเหม็นจะตายไป เราทำด้วยจิตตั้งใจบริสุทธิ์เขาปรารถนาจะบุคคลผู้รับเขามีความสุข อันนี้เราก็ทำกันแล้ว หันมาในด้านเนกขมะบารมีที่บรรดาท่านชฎิลทั้งสาม เข้าไปปฏิบัติในเขตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า3 เดือน ตอนนี้ต้องคิดหน่อยนะ ว่าตัวท่านอยู่ในเขตแห่งเนกขมะบารมีนะใจอยู่หรือเปล่า นี่จะหาว่าผมด่าท่านไม่ใช่ด่า อาทนาโจทยัตตานังจุดเตือนตนในตนเอง หมุนมหากำลังใจของเราว่าเขตแห่งเนกขมะบารมีนี่เขาละความรักในระหว่างเพศ ละความโลภโมโทสันในการที่ได้ทรัพย์สินมาเพื่อความร่ำรวย ละความโกรธความจำบาดละความหลงที่เรียกกันว่า ภิกขุ และภิกษุก็แปลว่าเป็นผู้เห็นภัยในสงสาร ร่างกายนี่จัดว่ามันเป็นภัยใหญ่เราไม่ต้องการในมัน สิ้นเชื้อสิ้นชาติถ้าเราไม่ได้อรหันต์ในชาตินี้ก็ขอชาติหน้าโดยเฉพาะ เกิดอีกทีให้ได้เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพาน จิตใจตั้งอย่างนี้นั้นเป็นอธิฐานบารมีเข้ามาอีกเข้ามาแทรกกัน กรรมอย่างนี้ที่ท่านยดินทั้งสามทำนะเราทำกันครบถ้วนแล้วหรือยัง นี่ผมขอทวนถ้าจิตใจของท่านหลายยังมีกำลังใจประจำอยู่เสมอว่าจิตพร้อมในการให้ทาน คิดไว้เสมอความจริงทานพวกท่านทำกันทำงานวัดทำงานวางงานสาธารณประโยชน์ โอ้ทำจิปาถะ นับไม่ถ้วน ท่านกำจริงๆแล้วก็ทำกันอย่างไม่เห็นความเหนื่อยยากไม่ได้ไม่ต้องการสินจ้างรางวัลไม่ต้องการอะไรทั้งหมดรักษาทรัพย์สินของพุทธศาสนา นี่กำลังใจถ้าทรงอยู่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงจิตคือทรงฌานในเนก จาคานุสติกรรมฐาน จาคานุสติกรรมฐานนี่ไม่นั่งไม่ใช่ไปนั่งภาวนาจาคัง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 อย่างนี้ไม่เป็นเรื่อง ถ้าใจมันนึกอยู่เป็นปกติอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน แล้วก็ถ้าเรามีความเมตตาปราณีแก่บุคคลทั้งหลายที่เข้ามาในที่ของเราให้สถานที่พักจัดให้ความสะดวกด้วยจิตบริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นเมตตาบารมี เป็นเยอะ ถ้าพยายามระงับใจตัดจากอารมณ์ชั่วคือกามคุณห้า ตัดนิวรณ์ห้าประการมีกามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะ ถีนมิทธะแล้วก็วิจิกิจฉา รวมความจิตตัด ความโลภตัดความรักตัดความโกรธตัดความหลงด้วยความจริงใจตัดหมดหรือไม่หมดช่างตั้งใจตัด อย่างนี้ชื่อว่าจิตของท่านตั้งอยู่ในเนคขมะบารมี ทรงศีลบริสุทธิ์เป็นศีลานุสติกรรมฐานนึกถึงศีลยังเป็นปกติไม่บกพร่องชื่อว่าเป็นผู้ในมีฌานในศีลานุสติกรรมฐาน รวมความว่ากรรมฐานทุกอย่างที่ผมว่ามาเนี่ยเป็นอนุสติ คือว่าเป็นอารมณ์กรรมฐานที่ตามนึกถึงไม่ใช่เป็นนั่งภาวนานั่งภาวนาเนี่ยไม่เก่งจริงมันต้องอารมณ์ลอยๆแล้วก็ได้ดีจิตทรงตัว เมื่อท่านหลายทำได้หมดอย่างนี้ผมเชื่อเห็นว่า ตัวอย่างของเรามีอยู่แล้วคือท่านเจดีย์ทั้งสามและบริวาร 1,000 ท่านทำมากันอย่างนั้นถ้าวาสนาบารมีของเราไม่เคย ไม่มีโอกาสจะได้อรหันต์ในชาตินี้เราก็ไปเที่ยวในเมืองเทวดาให้มันสบายกี่แสนกัปก็ช่าง ลงมาเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้นอย่างท่านเจดีย์ทั้งสามอรบรรดาท่านทั้งหลาย การแนะนำวันนี้รู้สึกว่าแนะนำเบาๆแต่มันไม่เบานะผล แนะนำรู้สึกว่าเป็นเรื่องเบาๆเป็นเรื่องนึกคิดคิดจิตคำนึงถึงแต่ว่าผลไม่เบาได้เป็นอรหันต์ได้อย่างท่านจรินทั้งสาม เราสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก็หมดเวลาเสียแล้ว ขอบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายใช้อารมณ์ใจตามความประสงค์ของท่าน อยากจะทรงสมาธิให้สงัดก็จับอานาปานสติกรรมฐานเป็นต้นทาง ถ้าอยากจะใคร่ครวญในอนุสติต่างๆก็ให้เป็นไปตามความประสงค์ของท่านจึงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรมาอะไรก็เลิกมานั้นสวัสดี